ราชินีพลิกสวรรค์ ตอนที่สามร้อยห้าสิบสี่ มีปัญญาก็เข้ามาหยิบเองสิ ดูเหมือนว่าตราบใดที่พวกเขายังปกป้องเจียงหลีอยู่พวกเขาจะใช้กำลังโดยตรงจึงเชิญพวกเขาหลีกไป เจ้า ลู่เสวียนขบกราม เขาไม่อยากถอยแต่เจียงหลีกลับให้เขาถอย ไม่สามารถถอยได้จะถอยได้อย่างไร ราวกับขาของลู่เสวียนถูกตอกตรึงไว้บนพื้นไม่เดินแม้แต่ก้าวเดียวเขาไม่ขยับเหวินเหรินชิ่งชิ่งก็ไม่ขยับเพียงแค่มองดูสาวกที่กำลังเดินมาหาพวกเขาอย่างมืดมนพลังวิญญาณในมือของเขาก็ออกมาอย่างเงียบๆเมื่อเห็นทั้งสองเป็นเช่นนี้ไปเซี่ยงเลี่ยก็ขมวดคิ้วสบถเสียงเย็นสีหน้าพลันเย็นเยียบ แต่เจียงหลีกลับแปลกใจเมื่อเห็นเงาหลังของเหวินเหรินชิ่งชิ่งนางประหลาดใจลู่เสวียนปกป้องนางนี่เป็นเรื่องธรรมดา แต่ทว่าเหตุใดเหวินเหรินชิ่งชิ่งจึงทำเช่นนี้ องค์หญิงท่านถอยไปเถอะเจียงหลีเอ่ยขึ้น ไม่เรามาด้วยกันก็ต้องกลับไปด้วยกันเหวินเหรินชิ่งชิ่งเอ่ยปฏิเสธ เจียงหลีอึ้งทันใดนั้นมองหลังนางแล้วยิ้มไม่พูดไม่ได้ว่านิสัยใจคอของแม่นางน้อยผู้นี้ช่างน่าเอ็นดูจริงๆและถูกชะตานาง เมื่อถอนสายตากลับมาดวงตาเปล่งประกายของเจียงหลีพลันเย็นเฉียบ นางมองไปเซี่ยงเลี่ยอย่างเหยียดหยันทันใดนั้นจึงเอ่ยขึ้นอยากได้ของที่ข้าเอาออกมาจากสุสานโบราณก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากมีเรื่องก็เข้ามาหยิบเอง เมื่อกล่าวจบนางก็ปล่อยท่าร่างชวนเสินอินออกมาทันที จากนั้นเงาร่างก็หายไปจากที่เดิม ไปเซี่ยงเลี่ยหรี่ตาสีหน้าเย่อหยิ่งเมื่อครู่นี้พลันแตกยับ อาก เสียงร้องดังขึ้นทันใดเมื่อทุกคนหันไปมองก็เห็นเพียงวงที่ล้อมทั้งสามอยู่ที่เดิมถูกแหวกปากทางลูกศิษย์ตระกูลไปเซี่ยงเหล่านั้นคว่ำลงกับพื้นแขนของทุกคนมีเลือดไหลอาบเนื้อหนังถูกเปิดออกเมื่อดูที่บาดแผลก็จะเห็นได้ชัดว่าถูกแส้ฟาด เมื่อมองไปตามช่องว่างร่างของเจียงหลีก็โผล่ออกมาไกลเสียแล้ว นางอยู่ตรงนั้นรีบตามไปไปเซี่ยงเลี่ยสั่งให้ทุกคนวิ่งผ่านลู่เสวียนและเหวินเหรินชิ่งชิ่งไป นอกจากคนบาดเจ็บที่ไม่มีแรงตามทันแล้วยังมีคนอื่นที่เหลือจึงไล่ตามทิศทางที่เจียงหลีหนีไปทันที แต่ลู่เสวียนและเหวินเหรินชิ่งกลับถูกมองข้ามโดยสิ้นเชิง เร็วอย่าให้นางหนีรอดไปได้ นางไม่คิดชีวิตเยี่ยงนี้ต้องได้ของดีมาแน่ๆอย่าให้นางหนีไปได้เด็ดขาด ล้อมไว้ทั้งสองด้านปิดกั้นนางเอาไว้ คนในตระกูลไปเซี่ยงตามหลังเจียงหลีไปราวกับกำลังล่าสัตว์ก็มีปาน ส่วนเจียงหลีก็เหมือนสัตว์ที่ถูกล่าในสายตาพวกเข หาสมควรตายลู่เสวียนกัดฟันพูดอย่างเคียดแค้น เขาอยากรีบตามไปแต่เหวินเหรินชิ่งชิ่งคว้าข้อมือเอาไว้ก่อนเจ้าจะทำอะไร นางจงใจล่อคนไปทางนั้นให้เพราะไม่อยากให้เราเข้ามาเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ เจ้าปล่อยมือลู่เสวียนสะบัดมือเหวินเหรินชิ่งชิ่งออกสีหน้าเต็มไปด้วยความหงุดหงิดเจ้าต้องการให้ข้าเห็นตระกูลไปเซี่ยงรุมล้อมนางหรืออย่างไร เจ้าอย่าเพิ่งวู่วามเมื่อครู่นี้เจ้าก็เห็นไปเซี่ยงเลี่ยไม่ได้เห็นเราอยู่ในสายตาเลยต่อให้เราสองคนตามไปสมทบจะมีประโยชน์อะไรเหวินเหรินชิ่งชิ่งกล่าวอย่างชัดเจน เหตุผลข้อนี้ไม่ใช่ว่าลู่เสวียนไม่เข้าใจเพียงแต่สถานะของเจียงหลีพิเศษเป็นอย่างยิ่งนางไม่ได้เป็นเพียงราชินีแห่งราชวงศ์จยาเซียนสำหรับเขาก็เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเขารู้ชัดเจนทุกอย่างแต่ในเรื่องความรู้สึกเขาไม่สามารถทิ้งเจียงหลีไว้คนเดียว นางเก่งกว่าเราแล้วเป็นคนฉลาดไม่ถูกคนในตระกูลไปเซี่ยงจับตัวได้ง่ายๆหรอก สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือรีบออกไปจากที่นี่เจ้าหาวิธีรีบไปบอกคนของเจ้าให้เร่งตามมายับยั้งการกระทำผิดของตระกูลไปเซี่ยง ส่วนข้าจะรีบกลับวังทันทีเพื่อทูลให้ฝ่าบาทออกหน้าแทนเหวินเหรินชิ่งชิ่งเล่าถึงแผนการของนาง ไกลเกินไปไกลเกินไปลู่เสวียนส่ายหน้า จากที่นี่ไปกลับชิ่งตูต้องใช้เวลาสองวันภายในสองวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้ นี่เป็นเพียงหนทางเดียว ดังนั้นเจ้ายังยืนยันเสียเวลาอยู่ที่นี่ต่อหรือไม่เหวินเหรินชิ่งชิ่งเอ่ยเตือนสติเขา สมควรตายไม่น่ามาร่วมฝึกประสบการณ์ตั้งแต่แรกลู่เสวียนคำรามอย่างไม่สบอารมณ์ อันที่จริงเขารู้แก่ใจดีเจียงหลีคือผู้ฝึกบำเพ็ญขั้นหลิงไซไว้นับว่าเป็นบุคคลที่ฝึกฝนขั้นสุดยอดในหนาน ห่วงแล้วแม้คนในตระกูลไปเซี่ยงที่นี่จะมีมากแต่ไม่แน่ว่าจะถูกจัดการในเวลาอันสั้นแต่เขาก็ยังห่วงพะวงเขาไม่อาจให้เจียงหลีเป็นอะไรไปได้ ไปกลับไปเรียกคนที่ชิ่งตูมา ในที่สุดเขาก็กัดฟันตัดสินใจ เหวินเหรินชิ่งชิ่งนำเขาลงเขาไปด้วยกันอย่างรวดเร็ว ลูกศิษย์ตระกูลไปเซี่ยงที่เหลืออยู่อยากขัดขวางพวกเขาเอาไว้หยุดเดี๋ยวนี้พวกท่านไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ลุยออกไปเลยเหวินเหรินชิ่งชิ่งขี้เกียจเสียเวลาพล่ามไร้สาระนางเปิดฉากต่อสู้ทันที ลู่เสวียนมองนางอย่างประหลาดใจแต่ก็เข้าร่วมต่อสู้ด้วย พวกเขาสองคนจัดการกับผู้บาดเจ็บเพียงไม่กี่คนตามแน่นอนพวกเขาจัดการสุนัขเฝ้าบ้านสามสี่ตัวเหล่านี้ได้และรีบออกไป ซอเล็กเจ้าต้องดูแลตัวเองดีๆโปรดรอข้าด้วยขณะที่กำลังวิ่งหนีลู่เสวียนพูดในใจไม่หยุดความเร็วของฝีเท้ายิ่งรวดเร็วขึ้น เดี๋ยวเจ้ารอข้าด้วยสิ เพียงเดี๋ยวเดียวเหวินเหรินชิ่งชิ่งก็ถูกเขาทิ้งอยู่ด้านหลัง ลู่เสวียนหันกลับไปเขาทราบดีว่าเรื่องนี้ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากเหวินเหรินชิ่งชิ่งจึงจะทำให้ฮ่องเต้เป่ยโหรตัดสินใจโดยเร็วที่สุด แววตาของเขาเป็นประกายวูบไหวแล้วใช้มือทั้งสองข้างจับนางขี่หลัง เจ้าทำอะไรเหวินเหรินชิ่งชิ่งตกใจกับการกระทำของเขา ลู่เสวียนตอบลวกๆเจ้าช้าเกินไปแล้วเมื่อพูดจบเขาก็พาเหวินเหรินชิ่งชิ่งขี่หลังแล้วเริ่มวิ่งอย่างบ้าคลั่ง เหวินเหรินชิ่งชิ่งรู้สึกเพียงลมพัดผ่านใบหน้าภาพตรงหน้าพร่ามัวนางขี่บนหลังของลู่เสวียนรู้สึกถึงความอบอุ่นในร่างกายของชายหนุ่มแล้วยังรู้สึกถึงพลังของธาตุหยางอีกด้วยยอ นางจึงใจเต้นระส่ำแปลกๆอยู่ไหน เร็วๆหน่อยอย่าให้นางหนีไปได้ บัดซบเอ้ยแม่นางนี่เร็วอะไรขนาดนี้เร็วเหมือนปลาไหลจริงๆอย่ามันพูดไร้สาระเลยรีบตามไปซี่ ท่ามกลางป่าเขาเงาร่างของเจียงหลีราวกับภูตผีปีศาจโฉบเฉี่ยวผ่านหน้าพวกตระกูลไปเซี่ยงไปราวกับใกล้สายตาแต่ทำให้พวกเขาจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ลู่เสวียนและเหวินเหรินชิ่งชิ่งน่าจะลงเขาไปแล้วเจียงหลีคำนวณเวลาในใจ เมื่อล่อตระกูลไปเซี่ยงออกไปเพื่อให้พวกเขามีเวลาหนีไปหวังว่าลู่เสวียนจะเข้าใจความหมายที่นางสื่อยามนี้นางมีสถานะเป็นแค่นางทัศนางกำนางกันหากเขาแสดงความสำคัญออกนอกหน้ามากไปก็จะทำให้ฮ่องเต้เป่ยโหรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป่ยเหมือนเวยรู้สึกสงสัยได้ แผนการของหลงจิงห้ามมีข้อผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นนางจำเป็นต้องให้พวกลู่เสวียนกลับไปมิฉะนั้นหากนางต้องลงมือกับตระกูลไปเซี่ยงคงทำได้แค่ชกหมัดหรือเตะต่อย นางวิ่งไปทางไหน ตอนที่ความเร็วของเจียงหลีลดลงจู่ๆคนของตระกูลไปเซี่ยงก็ล้อมรอบปิดทางถอยหนีทั่วสารทิศ เจียงหลีหยุดลงเอากระเป๋าไว้ที่ตัวอย่างมั่นคงรอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนาง นำของออกมาไปเซี่ยงเลี่ยก้าวไปข้างหน้าแล้วเอ่ยถามเอาของรอยยิ้มของเจียงหลีประชดประชันลึกซึ้งยิ่งขึ้นข้าบอกแล้วไงถ้าอยากได้ของมีปัญญาก็เข้ามาหยิบเองสิ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ